โอ้ยได้สิบแน่นอนชัวร์ๆอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ว่า
เอาเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่หูยเต็มกระดาน
อุ้ย
สวัสดีครับพบพวกเราสองคนเช่นเคยนะกับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
ผู้จิ๋วนะฮะ
พูดจิ๋วหิวกระหายนะครับ
ผู้จิ๋วโจโจ
โจโจ้
โยโย่
พูดจิ๋วโจโจ้
เออ
โอเค
เดี๋ยวเรา ดูกันหน่อยว่าเท่าไหร่ดีเริ่มที่เท่าไหร่ดี
อืมเอาสิบสี่บาทไปแล้วกัน
อ่าสิบสี่บาทนะ
โอเคครับ
ทุนก็กึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่ง
ทุนห้าร้อยเนาะ
เออห้าร้อย แบบพอดีพอดีนะ
อืม
กำแบงค์ห้าร้อยมาเลยครับ แล้วก็หยอดตู้
แล้วก็โดนแดด
ครับผม อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยมาอยู่นะ
เอ้ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือเปล่าครับผ
โอ้ยเจนะ
มโอ้โหได้สิบแน่นอนชัวร์ๆอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ว่า
เอาเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่หูยเต็มกระดาน
อุ้ย
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
เต็มหน้าครับ เต็มหน้าฮะเต็มหน้าฮะโอ้ยังไม่หยุดเลยยังไปต่อเรื่อยๆครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
จะทำยังไงครับจังหวะนี้จะทำยังไงครับเอาสาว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 
อืม โอ้กี่บาทเนี่ย
โอ้ยพันสามเห็นอยู่ โอ้พันสามห้าสาม
ห้าร้อยห้าร้อยได้พันพันเจ็ดแล้วเนี่ยเอาไงดี
ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ
ไปต่อดีป่ะไปต่อไปต่อนะเพิ่มเบ็ดด้วยไป
ไปต่อนะ เอ้ยเฮียมันโลภปะเนี่ย
เออไปเลย
โลภหรืออะไรปะเนี่ย ฮะ
หิวหิว
หิวเหรอ
เออ
โอ้ยกะเอากะเอาผู้จิ๋วหมดตัวเลยดิ
เออช่วงนี้แบบ
สมบัติเขาเยอะไงสมบัติเขาเยอะต้องขอแบ่งมาบ้าง
อืม ช่วงนี้ต้องแบบว่ามาแบบช็อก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 อ่ะ
อยากโดนช้อนแกงแบบช็อกช็อกช็อกอะนะ
เออ โอ้ย ห้าร้อยขึ้นมาพันพันเจ็ดเมื่อกี้นะตอนนี้หล่นแล้ว
ทึ่งอยู่ทึ่งอยู่ตอนนี้ เป็นไปได้แค่กี่คลิกเองอะ
แบบ เออ
ใช่ปะ
คือแบบ
เร็วมากมันเร็วมากเมื่อกี้มันเร็ว
แม่งแบบมาให้โบ๊ะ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 เลยนะ
อุ้ย
เอ้า
เอ้า
โอ้โห scatter ครับ
มางงๆแล้วหล่นมาทีเดียวสองตัว
วันนี้น่าจะแจกโชคนะ
โอ้ย โอ้ยดอกนี้ออกยากด้วยโอ้มาเลย มาว่ะกูว่ารอบนี้มาแน่นอนดูทรงแล้วไอ้ดอกนี่ออกยากจริง
เนาะ
เออปกติมันจะเป็นดอกทองอะ
อ๋อ มึงใช่ไหม
มึงอะไร
โอเค
โอ้ย ของดี
เงียบอีกแล้ว
เบาอีกเบาอ่ะเบาอ่ะ
อ่าทำไมสิ
อย่าเบาดิอย่าเบาดิ เบาดิ
โอ้ย
เอ ออย่าเบาบอกแล้วอย่าเบา มาอีก
ยังไงต่อยังไงต่อโอเคอย่างเบา
เออ เออะเออะ
โอ้ยได้อยู่นะ
ปล่อยออกแล้วอะไรเอ่ย
โอ้ยสิบอย่างเบา
อืมเบาเกิน ไปต่อ อืมไม่ไปต่อนะครับ
โอ้ยดูดิ
อืม มันมาแบบนี้บ่อยมากนะเพื่อนๆทรงดีทรงดีแบบนี้ทรงดีเล่นได้
ทรงอย่างชอบแบบเนี้ย
เออ
อย่างหวานน่ะ
ทรงเอป่ะวะ
อืม ทรงเอแหละ
ทรงเจ้าได้ปะ
เอา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพันหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหย
งงอ่ะอยู่ดีก็อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ปื๊ดเดียวเลยอะนะ
เฮ้ย
ปื๊ดเดียวพันหนึ่งเลยอะนะ
ปืนเดียวพันหนึ่ง
โอ้โห
ก็แตกแบบช็อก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 อ่ะ พกมาห้าร้อยอ่ะ โอ้โหย เหลืออีกสี่ครั้ง
สุดว่ะสุดว่ะ
สุดจริงอะ
อืม
โคตรเอาวันนี้
เป็นสิบไหมสิบไหม
กินอะไรดีอันนี้กินอะไร
ฟูจิ
ฟูจิ จัดไปดิ
โควิดจะดีเหี้ย
มีเดลิเวอรี่ไหม
ไม่รู้ว่ะ ปกติไม่ค่อยสั่งมากิน
อืมดูดิ
หมูท้าปะล่ะ
หมูท้าดีกว่า
หมูท้าแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอะ
โอเคก็พอนะ
เออ
หมูท้าดีกว่าไหมอาหารอะไรกินหมูท้าดีกว่าก็สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับก็
เออ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะป๋าเอลหัวหมุนนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย